สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกคนนะครับที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีกุมเนี่ยในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงนะครับ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะครับ โยกย้ายในทางที่ดีด้วยนะใครที่แบบว่ากังวลอยู่ เฮ้ยฉันจะต้องย้ายต่างประเทศย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานเนี่ยมันจะดีไหมทายว่าทายว่าดีนะครับ ดวงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในทางที่ที่ดีขึ้น The Temperance คุณจะได้ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอ่ะมันถึงจะดีนะ ไปต่างประเทศอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอยู่ตรงนี้แต่ว่าต้องย้ายไปทำงาน ที่มันไกลบ้านขึ้น อ่ามันมันจะส่งผลดีให้กับคุณนะครับก็ไม่ต้องกังวลเนาะ ไพ่หกดาบหกดาบนี่หมายถึงว่าปัญหาต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะผ่านพ้นไปด้วยกระบวนการของมันเองนะครับไปเร่งเร่งรัดไม่ได้นะ อ่าถ้ามีปัญหาอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ก็ให้ขอให้แบบชิวๆไว้นะครับไม่ต้องไปกังวล ส่วนใครทำธุรกิจเกี่ยวกับ ห้องแถวตึกแถวเนี่ยหรือไม่ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านเหล้านะครับ เป็นห้องแถวนี่คือธุรกิจคุณก็ยังไปได้อยู่หรือถ้าใครยังไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็ทำพวกนี้ได้นะ นะครับ ชาวราศีกุมนะ ในเดือนกันยานี้นะครับแต่ให้ระวังมีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีการแขวะกันอะไรบ้างอย่างเงี้ยหรือไม่เขามาใช้อำนาจบาตรใหญ่กับคุณ นะครับก็ไม่ต้องไปปะทะนะอันนี้คือมันไม่ได้ประโยชน์กับคุณนะ ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ต้องไปสนใจถึงแม้เขาพูดกระแทกแดกดันอะไรมาก็ตามนะครับ อย่าไปอย่าไปใส่ใจอะไรมาก นะ อ่าส่วนการเงินมาช่วงปลายเดือนนะครับแปดเหรียญนี่คือถ้าเกิดใครเล่นหุ้นอยู่นะเล่นหุ้นได้นะอยากจะลงทุนทำได้เลยแต่เงินที่ได้มานี่คือมันหมายถึงว่าการทำงานของคุณนะ หยาดเหงื่อแรงงานด้วยนะครับ เนี่ยการเงินมาดีมากเลยแปดเหรียญนี่คือ สามารถซื้อ บี เอ็ม ได้เลยนะอ่ะถ้าอยากจะซื้อรถนี่ก็ซื้อได้ อ่ะดวงมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนเปลี่ยนแปลงและมันดีไงนะครับเนี่ยส่วนงานธุรกิจหน้าที่การงานคุณก็ต้องออกนอกพื้นที่ตลอด นี่ ไพ่สามสามไม้เท้า นะครับ มันส่งผลดีในเรื่องคนที่เป็นเป็นเซลล์อะ ใครที่ทำงานเซลล์งานอะไรอยู่นี่คุณได้ออกนอกพื้นที่แล้วก็งานงานมาเยอะด้วยนะครับมีออเดอร์มีอะไรเข้ามาหรือเป็นงานอีเวนต์ชั่วคราวนะอย่างเช่นใครที่ทำจัดเบรกอยู่เนี่ยมันก็จะมีมีลูกค้าเข้ามานะครับมีคนเข้ามาใช้บริการคุณนะครับ และการเงินมันมันดีมากๆมีมีเงินลงทุนแล้วแหละเนาะไม่ต้องไปกังวลนะ มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะดีทุกคนทายว่าร้ายใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีเนี่ยก็ขอให้ซึมซับเข้าไปส่วนอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องมาจำใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ